สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็ผมมีปลาหมึกนะครับ ผมมีหมึกย่างนะครับหมึกเสียบไม้ ตอนนี้เราต้องแข่งกับแมลงวันนะครับคุณผู้ชมแมลงวันเยอะมากบ้านผมอะ มากินด้วยกันเลยครับผม นี่คุณผู้ชมแซ่บๆอีกแล้วครับวันนี้ <laughs> กินคนเดียวจะเหงาๆหน่อย ผักชีครับ นี่มีผักชีด้วย คุณจะมาตอมอะไรตั้งหนาเนี่ยคุณ ผมให้คุณตั้งหนึ่งไม้แล้วเนี่ย ปักไว้ให้หนึ่งไม้แล้วยังจะมาตอมกับพวกเราอีก คุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบปลาหมึกย่างมาครับผมห้ามพลาดเมนูนี้ มะกรูดก็ผ่าไปแล้วนั่นทุกคนมันยังมาตอมอีกอะ <laughs> กินคนเดียวครับผมจะแปลกๆหน่อยปกติเคยกินกับน้องๆนะคุณผู้ชมกินคนเดียวก็รู้สึกว่า เคว้งคว้างนะครับคุณผู้ชม <laughs> ราดเลยเนาะ ราดเลยก็แล้วกันครับผมขี้เกียจมา จิ้มทีหลัง อย่างนี้เลย แมลงวันหัวเขียวด้วยทุกคนตัวใหญ่ครับ เมนูปลาหมึกอะครับผมยอมแมลงวันจริงๆดูดิคุณผู้ชม ผมไม่ได้พักมือเลยเนี่ย ยิ่งกินคนเดียวด้วยปัดคนเดียวอีก คุณผู้ชมครับ มุดกล้องมาได้ไหมครับผมมาช่วยกันกินหน่อย <laughs> ไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชม แมลงวันเยอะมาก <laughs> มีคุณผู้ชมบอกว่า ให้ใช้มะกรูดนะครับผมผ่าไว้นะครับผมผมก็ผ่าไว้เต็มเลยมันก็ยังไม่กลัว <laughs> ปลาหมึกเด็ดน้ำจิ้มแซ่บ กินกับผักสลัด มือไม่ว่างจริงๆปัดแมลงวัน <laughs> กินไม่มีความสุขเลยครับคุณผู้ชมวันนี้ แมลงวันกวนมากผมใช้แน่นกาวนะผมกาววางไว้ติดเต็มเลยแล้วก็เอาไปปักไว้ให้มันเกาะอีกไม้หนึ่งเกาะเต็มเลย แล้วมันก็จะมาตอมนี่อีก <laughs> ยอมครับผมยอมวันนี้ก็ทำปลาหมึกมาโอ้โหซื้อปลาหมึกมา30ไม้คุณผู้ชมกินคนเดียวไม่มีใครกินด้วยนะฮะ จะต้องไปแจกเพื่อนบ้านหรือว่าแจกหลานๆอีกแล้วนะวันนี้คุณผู้ชมอยู่ใกล้มากินมารับได้นะ <laughs> แจกครับผมคนละ5ไม้ <laughs> อยู่ใกล้มาเลยครับผม เดี๋ยวถ้าเยอะจะจัดเดี๋ยว จับมาคั่วเดี๋ยว คุณผู้ชม จับแมลงวันคั่วไหมครับเมนูแปลกเลยนะ มันเยอะจัด <laughs> ถ้าเราไม่กินมันอ่ะมันก็จะแพร่ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเราต้องจับมันกินบ้างแมลงวันตัวใหญ่ๆเนี่ยหัวเขียวเนี่ย <laughs> คุณผู้ชม กล้ากินไหมครับผม แต่ต้องทำให้มันสุกนะ <laughs> เดี๋ยวตีตายเลย วันนี้ปลาหมึกไม่มีเอ็นเลยครับทุกคน มีแต่เนื้อนะครับ เนี่ย ปกติผมชอบกินเอ็นมัน กรอบๆอ่ะ วันนี้มีแต่เนื้อครับผม ผมทำตามสูตรที่คุณผู้ชมบอกแล้วนะ ให้เอามะกรูดมา มันก็ไม่ค่อยจะกลัวครับ กลิ่นปลาหมึกมันแรงกว่ากลิ่นมะกรูด มันเลยมาตอม มาครับคุณผู้ชมอีกสักหนึ่งไม้ครับผม มา ตอนนี้ก็กินคนเดียวครับผมไล่แมลงวันไม่ทันแล้วนะฮะ <laughs> วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมมากินหมึกด้วยกันนะครับผม นะมาแยะเห็นไหม ปล่อยให้ผมกินฟินหน่อยก็ไม่ได้ คนเดียวก็กินไปบ่นไปนะคุณผู้ชม <laughs> กระดาษกาวติดเต็มเลย <laughs> เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปว่ากันใหม่นะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ